ไปดูบ้านที่เขาประกาศขายอยู่ที่ สามล้านแปดแสนเยนนะคะ หารสี่ก็ประมาณ เก้าแสนห้าหมื่น บาทค่ะ แต่ราคานี้คือเราไม่ซื้อนะคะ เราต้องเข้าไปประเมินดูก่อนว่าเราควรจะซื้อที่เท่าไหร่แล้วก็เสนอราคาเขา แต่หลังจากที่ไปดูแล้วรู้สึกว่า location มันไม่ได้เพราะว่ามันอยู่บนเนินบนเขาสูงเกินไปค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เออที่จอดรถเล็กเกินไปนะคะ ในส่วนของตัวบ้านนั้นคือไม่ติดเลยค่ะ รู้สึกว่าสภาพดีมากห้องอาบน้ำกับห้อง toilet เขาก็ทำใหม่ไว้แล้วค่ะ ที่ต้องเปลี่ยนอาจจะต้องเปลี่ยนแบบตรงผนังเล็กน้อย เพดานหน่อย คือเรียกว่าแก้ไม่เยอะค่ะ แต่ก็ดูทรงแล้วบ้านหลังเนี้ยน่าจะลดราคายาก เพราะว่าไม่ใช่คนขายที่แบบว่าได้รับมรดกมา อันนั้นเขาจะแบบอยากปัดภาระเขาก็จะลดราคาเลย แต่อันนี้คือเจ้าของบ้านขายเอง แล้วเขาอยู่มาแบบหลายสิบปี เขาก็ไม่อยากจะขายถูกมากๆอะค่ะ หลังนี้ก็คืออยู่จังหวัดกิฟุนะคะ แล้วก็ไม่ไกลจากบ้านที่เรามีอยู่แล้วสองหลังค่ะ เป็นเมืองเดียวกันเนี่ยค่ะ คือส่วนตัวชอบเมืองนี้สุดค่ะ เมืองคากามิกาฮาระ ปีนี้ตั้งใจว่าจะแบบหาซื้อเป็นพวกอพาร์ตเมนต์นะคะ แต่ว่าถ้าเจอบ้านร้างดีๆ ก็อยากจะได้เหมือนกันค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ไม่เร่งไม่รีบ คือจริงๆเรายังมีบ้านอีกหลังนึงของเราที่ยังทำไม่เสร็จค่ะ เดี๋ยวรอไปทำบ้านเนินเขาก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยมาหากันต่อ